สวัสดีค่ะ Big Sister นะคะ วันนี้ Big Sister มีโอกาสมานั่งอยู่กับครูกร ครูกรเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนมวยไทย ที่ชื่อว่ามวยไทยโบราณ ครูกรคะ อยากจะให้ครูกรช่วยเล่าประวัติคร่าวๆ
ครับผม
ให้เราฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างคะ
ในส่วนตัวผมแล้วผมก็เริ่มเรียนมวยไทยเริ่มเรียนศิลปะป้องกันตัวมาตั้งแต่อายุแต่ประมาณ10กว่าขวบได้ผมไม่แน่ใจว่าประมาณนั้นแถวๆใกล้ๆในละแวกบ้านผม
ค่ะ
แล้วจากนั้นผมก็ มาเจอครูมวยชื่ออาจารย์ครูเล็กซึ่งสอนมวยไทยโบราณ ที่บ้านช่างไทยที่กรุงเทพนะครับกรุงเทพแล้วก็เจอท่านแล้วก็ทำงานกับท่านด้วยระหว่างนั้นท่านก็เรียน สอนศิลปะการทำหุ่นกระบอกแล้วก็ สอนศิลปะมวยไทยซึ่งเรียกว่ามวยไชยา
ค่ะ
แล้วผมก็ได้มีโอกาสตรงนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมช่วยท่าน ในการ ฝึกสอนครูมวยด้วยแล้วก็ทำหุ่นกระบอกด้วยในเวลาเดียวกัน แล้วระหว่างนั้นก็อายุก็ประมาณเกือบที่จะแบบเป็นในวัฒนธรรมคนไทยที่ แม่เขาต้องเรียกร้องให้ลูกชายในบ้านบวชอย่างนี้ผมก็เลยโอเคบวชก่อนบวชมาสักเริ่มความตั้งใจแรกก็ประมาณก็6เดือน3เดือนก่อนไปประมาณก็อยู่จนไป6ปีผ่านไปทีนี้พอจบออกมาสึกออกมาก็มาช่วยพ่อช่วยพี่สาว จุดเปลี่ยนที่ว่าพี่สาวผมเขาก็ มานี่ประเทศออสเตรเลียที่ซิดนีย์นี่ก็ เขาก็เลยเกริ่นบอกว่าให้ ผมน่าจะ improve อะไรสักอย่างหนึ่งจะแบบช่วยพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อะไรให้มันแตกแขนงออกไปผมก็เลยโอเคมาเรียนภาษาแล้วก่อนที่มาเรียนภาษาผมคิดว่าเราจะต้องทำอะไรเป็นแบบที่เราชอบแล้วก็โอเคมันอาจจะแบบไม่เป็นเงินเป็นทองแต่ว่าทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ใฝ่ฝันมานานที่แบบ ในระหว่างที่ช่วงชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นประกาศที่ว่าเริ่มวางแผนโอเคเราจะทำตรงนี้นะเราเริ่มทำตรงนี้
ค่ะ
พอมาถึงนี่ปี 2009 ที่ซิดนีย์ชีวิตเริ่มต้นที่นี่เปลี่ยนไปหมดเรียนรู้อะไรหมดเหมือนคนไทยทั่วไปที่เริ่มหางานยังไม่มีลู่ทางก็
ค่ะ
ร้านอาหารก่อนหลังจากนั้นก็ได้ประมาณสัก ไม่กี่เดือนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาแล้วก็เรียนรู้ระบบอะไรมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างที่จะเรียนนอกกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีคนแนะนำมาทำโอเคไปทำนี่ไหมทำร้านปลาร้านซีฟู้ด
ร้านปลาร้านซีฟู้ดนี่คือไปหั่นปลาหรือว่า
ซีฟู้ดซีฟู้ด ใช่ประมาณครับหั่นปลาแต่ว่าผมบอกกับว่าผมจะไม่ฆ่าปลาไม่ได้ฆ่าสัตว์เจ้านายโอเคเขาก็โอเคเขาก็รับข้อเสนอของเรา
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำงานก็โอเคหนึ่ง ต่างชาติ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นคนออสเตรเลียโดยตรงเป็นคน
ค่ะ
Asian เป็นคน Asian ที่โตที่นี่
ค่ะ
แต่อย่างน้อยผมก็ได้ใช้ภาษาที่เรียนรู้จากต่างที่จากสังคมกลุ่มคนไทย
ค่ะ
ก็นี่เป็นจุดเปลี่ยนเริ่มต้นที่ผมจะต้องเริ่มสตาร์ท
ค่ะ
ท่านั้นก็ทำงานประมาณหลายปีอยู่เหมือนกันครับงานก็งานหนักมากก็แบบต้องพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
เราก็แบบเรียนรู้อีกทางหนึ่งแต่มาใช้ทางนี้มันก็เลยโอเค มันก็แบบว่า ต้องสู้กันต่อไป ก็ต้องสู้ต้องเรียนรู้
ที่พิสูจน์ตัวเองนี่คือต้องพิสูจน์อะไรบ้างคะเพราะ
หนึ่งครับภาษาแล้วก็ความกดดันก็แล้วก็อย่างน้อยแน่นอนเรื่องของรายได้
อืม อ่า ค่ะ
ต้องเข้ามาบีบเราที่จะต้องดิ้นรนในทางที่เราควรจะเป็นที่เราควรจะต้องทำ
ค่ะ
นั่นก็คือต้องพิสูจน์ว่าเราต้องทำได้นะฮะเราทำได้ก็ มันก็เป็นการที่แบบเริ่มจริง ๆ แล้วมันก็แบบยากทุกอย่างใช่ไหมครับทุกอย่างเริ่มต้นมันก็ยาก หลังจากนั้นผ่านไปผ่านไปเขาก็ยอมรับเราว่าโอเค เราทำงานได้ดีรับผิดชอบดี คือเวลาทำงานเนี่ยผมอยากจะบอกตามตรงว่า ถ้าเกิดเราทำงานคิดถึงแต่เรื่องเงินมันก็จะแบบหนักหัว เพราะฉะนั้นก็แบบว่าโอเค งานก็คืองานทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ก็คือจบงานเช้าจดเย็นจบคือเลิกกลับบ้านพักผ่อนสบายไม่ต้องคิดอะไรมาก
ค่ะ
ก็คือคิดคือในเรื่องของทางที่เราควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นเงินก็คือเงินมันก็มาเอง หลังจากจบโรงเรียนภาษา ก็ผมก็มี agent เขาก็แนะนำผมบอกว่าโอเคไม่เรียนนี้แหละไม่เรียนSport and Fitness
อื ม
Sport and Fitness ซึ่งมันก็เป็นตรงทางที่ผมถนัด ผมก็เลย
ค่ะ
ความคิดเริ่มเปิดประตูมันเริ่มกว้างขึ้น โอเคมันก็เริ่มน่าจะใช่ โอเคก็เลยผมก็จบเรียนภาษาก็เลยสมัครเรียนเป็น Fitness Sport and Fitness ประมาณ2 ปี 3 ปี ระหว่างนั้นผมก็เริ่มแล้วที่จะหาเริ่มสตาร์ทที่จะทำงานของเราที่เรารัก เริ่มแรกก็โอเค ผมก็ไป join member แต่พอเอิญพอดีโชคดีที่ว่าจิมนั้นเขาเพิ่งเปิดใหม่ เขาก็เป็นจิม ในเครือข่ายที่อยู่ในวงการเดียวกัน
ค่ะ
แต่เขายังไม่มีการสอนมวยไทยที่โน่น ผมก็บอกเขาไปว่าผมก็เคยเป็นครูฝึกสอนมวยไทยมาก่อน เขาก็ได้ยินเขาก็เลยสนใจไงเขาก็เลยโอเค offer ผมมา ก็เลยเป็นการที่เปิดทางให้ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ ปีประมาณปี 2010 พี่เริ่มมานี่ตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
5-6 ปี 5-6 ปีที่เริ่มสอนในเมืองสองที่
ค่ะ
แล้วก็นอกเมืองที่หนึ่ง แล้วช่วงนั้นผมก็ offer ที่โพสต์ Service ของผมใน Gumtree
ค่ะ
Gumtree ที่เป็นเว็บไซต์ของซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วก็หลาย ๆ อย่างใน local ของออสเตรเลียที่นี่
ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์ที่ว่าไม่ต้องจ่าย แต่ว่าเราก็เป็นประโยชน์ของเราที่ offer service ของเรา นั้นก็ผมก็เลยเป็นโพสต์ว่า personal trainer in the park ในสวนสาธารณะ ซึ่งที่นี่สวนสาธารณะแบบหลากหลาย แล้วก็สิ่งแวดล้อมทำให้เรากระตือรือร้นมีอะไรเรียนรู้เยอะแยะ
ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มผมได้ลูกค้าคนแรกใน park ในโดม ตรงข้ามกับโดเมนพาร์คไม่แน่ใจผมไม่จำชื่อไม่ได้นั่นแหละครับเป็นลูกค้าคนแรกสอนในเมืองถือรอบเป้าแล้วก็ให้เขาเตะให้เขาต่อยในเมือง ก็รู้สึกว่าโอเคนี่เป็นการเริ่มต้นของเรา รู้สึกว่าสนุกด้วย แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็สดชื่น
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรแปลกใหม่เยอะแยะมากมาย ครับนั่นก็คือเริ่มต้น หลังจากนั้นก็เริ่มประสบการณ์มาเรื่อยคือหนึ่งต้องพัฒนาเรื่องการใช้ภาษาการพูด ผมก็เลยต้องอ่านหนังสือที่ใน scope ของในความเป็นมืออาชีพของผม
ค่ะ
อย่างเช่นอ่านหนังสือมวยไทยอ่านหนังสือฟิตเนสที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราช่วยในกลุ่มศัพท์กลุ่มประโยคที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่มันกระตุ้นให้เราเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับโอเค ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไร เราต้องรู้เป้าหมายของว่าเราจะต้องทำอะไร พอเรารู้แล้วว่าเราทำเป็นอะไร เราก็เลยต้องหาวิธีที่ต้องเป็นให้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาษาในกลุ่มของศัพท์ ในกลุ่มของประโยชน์ที่ใช้ในวงการกีฬาวงการมวยไทย ก็เลยพัฒนาพัฒนา
จากตอนนั้นได้ลูกค้าหนึ่งคนแล้วมาจาก Gumtree จากตอนนั้นเติบโตมาเป็นโรงเรียนตอนนี้ที่มีคนมาเป็น Membership ถึงกว่า 50 คนได้ยังไงคะ
ครับตอนนั้นก็เริ่มคืองานในกลุ่มเครือข่ายเนี่ยต้องรู้จักคนเยอะใช่ไหมครับเขาก็เชื่อถือเราแล้วเขาก็มาเรียนรู้อะไรกับเราในเรื่องเชิงของการฝึกสอนมวยไทยใช่ไหมครับก็เจอคนเยอะผมก็เริ่มคิดจะต้องแตกแขนงก็คือหนึ่งเรื่องของเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มันจะต้องมันเป็นสิ่งจำเป็นในเรื่องของธุรกิจในปัจจุบันนี้แน่นอน ก็ความช่วยเหลือจากเพื่อนเหมือนกันก็คือก็เขาก็มาเรียนแบบกับเรานั่นแหละเขาก็สนใจเขาก็ชอบพอในเรื่องของการฝึกสอนของเราก็ช่วยสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา แล้วในระหว่างเดียวกันก็สอนตัวต่อตัวด้วย คนในกลุ่มคนด้วยก็เจอคนมากมาย ก็เลยเป็นเริ่มขยายตัวขึ้นขยายตัวขึ้นจนผมคิดว่า ต้องเดินตามที่สิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
ก็เลยโอเคเพื่อนผมก็เขาก็ offer มาบอกว่าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ยังไม่ใช้อะไรเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับผมก็เลยโอเคก็เลยเข้ามาลองดูก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่พื้นที่เล็กๆแต่เราก็ในเชิงของระบบแล้วเราจะต้องทำให้สมบูรณ์แบบ อุปสรรคนะครับแน่นอนครับก็คือในเรื่องของ การแข่งขันในเรื่องในเชิงของธุรกิจที่นี่แน่นอนทุกครั้งทุกที่
ค่ะ อืม
นะครับแต่โชคดีที่ว่า ผมก็มีจุด เรียกว่าในเชิงธุรกิจเรียกจุดขาย
ค่ะ
ที่ว่าน้อยคนที่จะเรียนรู้มวยชายา
ค่ะ
มวยเชิงมวยไทยเพราะส่วนมากก็จะเป็นเชิงในมวยของสปอร์ตมวยไทยมากกว่า ผมก็มีความมั่นใจถึงว่าจะเป็นอุปสรรคแต่มันก็จะเป็นความ ภาคภูมิใจที่ว่าผมมีอะไรที่ แตกต่างจากในตลาดที่เขาไม่มีในเชิงตรงนี้เนี่ยคนเขาชอบเรียนรู้ไม่แค่ใช่แค่ศิลปะป้องกันตัวแต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรม
ค่ะ
ซึ่งวัฒนธรรมไทยนี้ก็เป็นอะไรที่ อ่อนน้อม แต่แข็งแรง เริ่มแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมาย ว่าเราต้องทำอะไรจะเป็นอะไร แล้วจะทำยังไงมันก็ตามมาเองใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยเราต้องเอาตัวเข้าไป ตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องใน ขอบข่ายที่เราจะเป็นตรงนั้น
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อะไรสักอย่างเช่นแค่ร้านอาหารยกตัวอย่างง่ายๆไม่จำเป็นหรอกครับถ้าเกิดว่าคุณจะอยากเข้าไปล้างจานเริ่มต้นเรียนรู้จากพื้นครัวจนถึงหน้าร้าน
ค่ะ
แล้วเก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ มุ่งเน้นไปทางเป้าหมายของเราจริงๆแล้ว ทำการบ้านทำค้นหาข้อมูลเยอะๆในสิ่งที่เราจะเป็น แล้วมันก็จะตามมาเอง
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณครูกรมากนะคะที่สละเวลามานั่งคุยกับพวกเราในวันนี้
ครับผม ด้วยความยินดีครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องราวที่ครูกรเล่าให้เราฟังกันในวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ไว้เท่านี้ก่อนคราวหน้า Big Sister มีโอกาสได้ไปคุยกับใครยังไงก็ไว้ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ